ไอ้หนูหิ่นไง ทำเว็บไซต์หนูหิ่นกัน เว็บไซต์หนูหิ่น อืม ฉันว่าแจ๋วแน่ๆ
พวกอ้ายฮู้ว่า พาเจ้านายและเพื่อนๆ มาถ่ายทำหนัง <laughs> แฮ่ๆ พวกอ้ายเลยอาสามาบริการพาไปถ่ายตามจุดที่น่าสนใจ ต่อไปเป็นวัฒนธรรมการกินของคนอีสาน เราจะปรุงอาหารให้ดูนะครับ เชิญถ่ายไว้ได้เลย อ่ะ หนูหิ่นมาปรุงสิ เจ้าเป็นนางเอก
ด้า หนูหิ่นอินเตอร์ ตอนหนูหิ่น cyber kid กับวิถีชีวิตบ้านโนนหินแห่ ที่มหาลัย เจนี่มุก มาแล้วเหรอมิว วันนี้มาเร็วแฮะ อาจารย์มีประกวดออกแบบเว็บไซต์ เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย มิวเป็นหัวหน้ากลุ่มค่ะ ต้องทำเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ วิถีชีวิต ปรัชญาชาวบ้าน ภูมิปัญญาชาวบ้าน แหล่งอารยธรรมที่กินเที่ยว ไม่ใช่ง่ายๆเลยค่ะ ที่จริงจะว่ายากก็ยาก จะว่าไม่ยากก็ไม่ยาก เพราะข้อมูลมีให้ค้นคว้าอยู่ แต่จะทำยังไงให้เว็บไซต์ที่เราทำขึ้นมาน่าสนใจอ่ะ อยู่ที่การนำเสนอไง ใช่ใช่ใช่ เราควรนำเสนอแบบสนุกสนุกเหมือนนิยาย หรือเรื่องเล่าที่ไม่วิชาการเกินไปอ่ะ คนมีตัวละครเดินเรื่องไปด้วยนะ มีตัวเดินเรื่อง นึกได้แล้วว่าจะทำเรื่องอะไร แล้วให้ใครเป็นตัวเดินเรื่อง เรื่องอะไร ใครเดินเรื่อง ไอ้หนูหิ่นไง ทำเว็บไซต์หนูหิ่นกัน เว็บไซต์หนูหิ่น อืม ฉันว่าแจ๋วแน่ๆ ฉันเคยฟังเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับความเป็นอยู่ การใช้ชีวิต เกี่ยวกับบ้านโนนหินแห่ของเขา เคยไปสัมผัสมาแล้วด้วย สนุกน่าสนใจจริงๆ เราตกลงทำเรื่องนี้กันนะ และไปสถานที่จริงด้วย เอาเอาอืม งั้นก็โอเค ฮะ อีหยังนะคะ เสียเรื่องบ้านของหนูลงอินเทอร์เน็ต แล้วให้หนูเป็นนางเอกสิคะ เป็นตัวเดินเรื่องอย่ะ แล้วเรื่องค่าตัวล่ะคะ นางเอกจะได้เท่าไหร่ โห มันจะไม่เคี่ยวไปหน่อยหรอฮะยายหนูหิ่น ต้องคิดค่าตัวอะไรอีก เงินเดือนก็ได้ เงินเดือนก็ส่วนเงินเดือนสิคะ ไหนจะให้หนูเป็นนางเอก ไหนจะให้พากลับไปโน่นหินแห่หาข้อมูลสารพัด งั้นให้เป็นเบี้ยเลี้ยงแทนละกันวันละพัน ถ้าไม่โอเคจะเอายายดอนเพื่อนเธอไปแทน ว้าย เอาค่ะ เอาค่ะ นั่งดอนมาสู่หนูบ่ได้หรอกค่ะ วันต่อมา เชิญนางเอกขึ้นรถได้แล้วค่ะ ระยะทางยังอีกยาวไกลนะคะเชิญค่ะนางเอก
เชิญนางเอกค่ะ เฮ้ๆคืนเลย
ตกเย็นคณะสี่สาวก็มาถึงบ้านโนนหินแห่ มาถึงเย็น อาหารการกินหายาก หนูหิ่นจึงซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไม่เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินแกงจืดมาต้มกินรองท้องไปก่อน รุ่งเช้า
เซิ้นค่ะสิทายเอียงคะสิเริ่มจากหมองใดก่อนดีคะ นั่นอะไรอ่ะ อ๋อเหล้าค่ะ
เลาส์ทำไมเล็กจัง แล้วบาร์เหล้าอยู่ไหนอะ
เอ้าเหล้าก็คือที่เก็บข้าวเปลือกเด้อค่ะ ภาษากลางเอิ้นยุ้งข้าวนะคะ
อ๋อ ถ่ายภาพเก็บไว้ นึกว่าค็อกเทลเลาส์
นี่คือศาลากลางบ้านค่ะ เป็นที่ประชุมของชาวบ้าน เป็นที่เล่นของพวกเด็กน้อย ที่เห็นหอยโอนต้นอยู่นั่นก็คือกะล่อใส่ข้อเอิ้นชาวบ้านมาประชุมกันค่ะ นี่คือสางฝางบ่อน้ำประจำหมู่บ้านค่ะ กินก็ได้ใส่ก็ดี ล้างหวีก็เกลี้ยงค่ะ ที่นี่เป็นที่หนุ่มๆมาคอยจีบสาวเวลาตักน้ำค่ะ
พวกอ้ายฮู้ว่า พาเจ้านายและเพื่อนๆ มาถ่ายทำหนัง <laughs> แฮ่ๆพวกอ้ายเลยอาสามาบริการพาไปถ่ายตามจุดที่น่าสนใจ
เอาอีกแล้วพวกผู้บ่าวบ้านคอยบ่ต้องมายุ่ง
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ดีเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวช่วยแนะนำสถานที่ต่างๆที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งอาหารแหล่งกำเนิดศิลปะพื้นบ้าน อะไรก็ได้ที่บ่งบอกถึงความเป็นอีสานให้ทีนะคะ
ห่วยแล้วหนูล่ะคะ
เธอก็เป็นนางเอกไง
เฮ้ๆคอยยังซัวหามาหาค่าโตหนูเด้อค่ะ
นี่ไงครับ แหล่งอาหารของคนอีสาน โปรตีนชั้นหนึ่งเลยล่ะ บนต้นมะม่วงก็จะมีรังมดแดงอยู่ ในนั้นคือไข่มดแดงไงครับ
ดีค่ะดีจะถ่ายไว้
และนี่ก็คือแหล่งอาหารครับ ในขี้ควายต่างก็มีแมงกุดจีที่เป็นแหล่งอาหารอีกอย่างของคนอีสาน ยังเหลือแหล่งอาหารที่ใหญ่ที่สุดสองที่ คือหนองคูลุ
ดีค่ะดี ตามถ่ายไว้ ตกเย็นพวกผู้บ่าวบ้านโนนหินแห่ก็นำกุ้งหอย ปูปลา พืชผักแมลงจากแหล่งอาหารต่างๆ มาที่บ้านหนูหิน
ต่อไปเป็นวัฒนธรรมการกินของคนอีสาน เราจะปรุงอาหารให้ดูนะครับ เชิญถ่ายไว้ได้เลย อ่ะ หนูหินมาปรุงสิ เจ้าเป็นนางเอก
ด้าก้อยไข่มดแดง มีไข่มดแดงใส่ข้าวคั่วพริกป่นน้ำปลา และก็น้ำปลาแดกจักหน่อย บักนาวหอมแดงหั่นคลุกกันเสร็จโรยด้วยผักสะแงะ อ้าแซ่บ
หนูหิ่นโชว์ศิลปะการทำอาหารอีสานอย่างทะมัดทะแมง สมบทบาทนางเอก พอถึงเวลาอาหารเย็น ชาวบ้านใกล้เรือนเคียงก็ยกต้มยกแกงมาร่วมพาแรง สามสาวถึงกับอึ้งในน้ำใจคนโดนหินแห่ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ หลังจากอาหารเย็น หนูหิ่นก็พาคุณมิ้ว คุณมุก คุณเจนนี่ไปบ้านแม่ใหญ่สอน เพื่อดูการเข็นฝ้ายเอาไว้ตำหูกหรือทอผ้านั่นเอง ระหว่างที่ดูและถ่ายทำสัมภาษณ์แม่ใหญ่สอนอยู่นั้น เสียงพิณของทิกกะหล่อน เสียงแคนของอ้ายน้อยดากแอก ก็ล่องลอยมาขับกล่อม เอ๊ะ เสียงพิณ หืม เสียงแคน เสียงพิณเสียงแคนแทนค่าของแดนอีสานได้เลย เป็นดนตรีที่คนอีสานพลัดถิ่นได้ยินแล้วน้ำตาซึมน้ำตาไหลกันไปเลยก็มี เพราะจังเลย ถ่ายไว้ถ่ายไว้ วันต่อมา หนูหิ่นพาไปแหล่งท่องเที่ยว หรือหอไตรกลางน้ำที่หนองคูหลุ แล้วพาไปชมฝายห้วยถ้ำแค่ก่อนจะพาไปผาแต้ม ชมภาพก่อนประวัติศาสตร์ที่อำเภอโขงเจียม พาไปทุกที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดอุบล ใช้เวลาเก็บภาพและเรื่องราวทั้งจากชาวบ้านและส่วนราชการ จนเป็นที่พอใจ คณะคุณมิ้ว คุณเจนนี่ คุณมุก และนางเอกหนูหินก็เดินทางกลับกรุงเทพ เมื่อกลับถึงกรุงเทพ คุณมิ้ว คุณมุก คุณเจนนี่ รีบจัดทำเว็บไซต์ภูมิปัญญาชาวบ้าน วัฒนธรรมคนอีสาน เว็บไซต์กลุ่มคุณมิ้วชนะเลิศ และได้โหลดเข้าในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย เย้ ชนะ เราชนะแล้ว เย้ ดีใจชโย เย้ เราทำสำเร็จ หนูหินจึงกลายเป็น cyber kid ดังทั่วโลก
ข้อยบ่แม่นผู้ใด ก็เมียผู้ใหญ่บ้าน เฮ้ๆตอนนี้ออกแนวล้ำยุค inter จักหน่อยเด้อค่ะ ก็หนูหินอินเตอร์นี่ค่ะ <laughs> บ่ฮู้เรื่อง